สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกเช่นเคยนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมชนิดราคา สิบ บาทที่ติดอันดับ อ่ากลางๆเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ตอนนี้ก็ถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญโลหะสองสี ชนิดราคา สิบ บาทที่ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราจะหายากมากสำหรับปีพศนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะคะ ติดอันดับที่หก เหรียญหายากจำนวนการผลิตของเหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสาม อ่า หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะคะ เพื่อนๆย้ำนะคะจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญ ติดอันดับที่หกนะคะเมื่อก่อนเมื่อ สองสาม ปีก่อนก็จะอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะคะ เป็นเหรียญสิบบาทตัวติดผลิตน้อยนะคะ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วเพื่อนๆไปจับจ่ายซื้อของอาจจะโชคดีลองพลิกดูนะคะ อาจจะเจอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามของเหรียญสิบบาทก็ได้นะคะ เหรียญสิบบาทนี้นะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็มีการซื้อขายกันทะลุไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายาก แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า อ่า แล้วแต่ อ่า สองคนจะตกลงกันนะคะเหรียญที่พี่จ้อยถืออยู่นี้ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ ไม่มีความสึกหรอสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ด้านหลังก็ พี่จอยใส่ตลับไว้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น อ่า พระปรางวัดอรุณราชวราราม นะคะ มีความสวยงามมากมายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามติดอันดับที่หกเหรียญหายากนะคะ ก็จำนวนการผลิตก็บอกแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีจำนวนการผลิตนะคะ ถือว่าไม่มากถ้าเทียบกับประชากรไทยเรานะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น ห้าหมื่นสามพันเหรียญนะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามนะคะ ถ้าเราจะเก็บเหรียญนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหรียญที่หายาก เอาเหรียญที่เราชอบ แล้วก็มีความสวยงามชัดเจน แล้วก็สึกหรอน้อย เราก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้นะคะ พี่จอยก็บอกเสมอมาการสะสมก็คือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตออมวันนี้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้า ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญที่เราถืออยู่นี้ จากราคาซื้อขายกันจากสิบบาท ซื้อขายกันหนึ่งร้อย สองร้อย ต่อไปอนาคตอาจจะเป็นพันเป็นหมื่น ใครจะไปรู้ได้นะคะ เพราะว่าหายากนะคะ ตามที่พี่จอยบอกนะคะ เราสามารถที่จะเก็บได้เหรียญสองเหรียญที่เรามีอยู่ก็สามารถเก็บได้นะคะ หรือว่าเราจะเก็บไว้ให้ลูกหลานไว้ศึกษาในอนาคตก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็อย่างที่บอกนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ของอันดับที่หกนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้สวัสดีค่ะ